คุณอาจจะไม่เคยเชื่อกฎของแรงดึงดูดใช่ไหม แต่เชื่อไหมว่าคุณกำลังจะพลาดสิ่งดีๆในชีวิต เรื่องราวดีๆในชีวิต และจุดที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเชื่อเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกัน เพราะผมเชื่อกฎของวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่ที่ไหนได้ กฎของแรงดึงดูดมันเป็นกฎฟิสิกส์ ฟิสิกส์ที่มาจากวิทยาศาสตร์ที่มันลึกกว่าวิทยาศาสตร์ ผมแค่เปิดใจและยอมรับกฎของแรงดึงดูดแล้วใช้มัน เชื่อไหมครับ ผมค้นเจอตัวตนที่ดีที่สุดในชีวิตของผม และทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยน ผมแค่เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นยังไง กฎแรงดึงดูดก็ดึงดูดสิ่งนั้นมาหาผม ผมเชื่อว่าชีวิตของผมจะเป็นยังไง กฎแรงดึงดูดก็ทำงานของเขา เขาก็ดึงดูดสิ่งนั้นมาหาผม ผมไม่ต้องออกแรง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบคนอื่น ใช้แค่กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ออกแรงแค่ ยี่สิบ แต่ได้ผลลัพธ์ถึง แปดสิบ ไม่ต้องเหนื่อยแบบคนอื่น นี่แหละครับ กฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณอาจจะพลาดเรื่องราวดีๆในชีวิตก็เป็นได้